สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ สภาพนางฟ้าเลยมาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดีน่านะคะ แล้วก็ผานสามไถบุกเบิกนะคะ ตัวนี้รถปีหกหนึ่งนะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นรถยึดนะคะ แล้วก็สภาพคือแบบนางฟ้านะคะ ตัวนี้ ดูสภาพใกล้ๆค่ะ ตัวนี้รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อด้วยนะคะ สีตามสายเลสตัวนี้ลูกค้าดูใกล้ๆเลยค่ะ ตามหัวน็อตนะคะ ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ รถสวยมากๆ นี่ค่ะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้รุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมงค่ะ สภาพสวยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ ใหม่ๆเลยนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ รุ่นใหม่แล้วก็ประหยัดเงินไปได้เยอะมากๆนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะคะ รุ่นใหม่ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าสภาพสวยนะคะ ดอกเต็มนะคะ ยางหลังค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้กระทะล้อลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ รอยมาร์กอยู่ครบทุกจุดแล้วก็เนี่ยค่ะ ใหม่มากๆนะคะสำหรับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง เป็นยางโอตานิคู่ตัวด้วยนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากๆ พี ที โอ ไม่เคยเปิดใช้งานนะคะ ตั้งแต่ออกมานะคะ ตัวนี้เป็นรถไล่สภาพนางฟ้าเลยนะคะ มาพร้อมผานสามค่ะ ตัวนี้ผานสามไถบุกเบิกนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ป้ายทะเบียนตงห้าหนึ่งแปดห้านครสวรรค์นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถสั่งจองได้เลยนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสภาพนี่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เทียบเท่ารถใหม่เลยตัวนี้ สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้นะคะ ไม่ดูรถก็ซื้อได้นะคะ ตัวนี้สวยมากๆ นี่ค่ะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ รีบจับจองนะคะ ตัวนี้มีคันเดียวในร้านเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่หาอยู่นะคะ โทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันได้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าเหมือนรถใหม่เลยตัวนี้นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมด้วย ตัวนี้เป็นรถยึดนะคะ หนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง น่าใช้มากๆนะคะ เสียงคือแบบนิ่มมากตัวนี้